ทุกท่านนะครับวันนี้
สองกระบอกนะครับ
เดินทางมาหา อาจารย์ปริศนาทราบข่าวว่าวันนี้ได้มาที่กระท่อมสูงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาตามอาจารย์ปริศนาด้วยกันนะครับ เลขงวดประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ
ย้อนแสง
ยอด
อ่ะ
ตั้งเลยตั้งเลย
เดี๋ยวเราดูก่อนกันว่าย้อนแสง
ไปทางนู้นก็ได้ เดี๋ยวแสงก็
ไปทางนี้ก็ได้อ่ะ
ย้อนได้เนี่ยก็อายก็ย้อนได้
ยอด
แม่นหมัก
โอ้ นี่ทางนี้ก็ได้สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับอ่ะ
เออ ครับ
อืมเอาละครับ
อ่าขอสวัสดี เอฟ ซี แล้วก็แอดมินทุกๆคนนะครับเอ่อวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ เอ่อ ได้มาที่กระท่อมสูงบ้านจบกนะครับของกระท่อมของหลวงปู่สวงนะครับวันนี้ก็ ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่หลายๆช่องได้เอ่อเข้ามาถ่าย ในการที่อาจารย์จะปล่อยตัวเลขวันนี้ครับ แต่ก่อนที่จะปล่อยตัวเลขก็มีเรื่องอยากจะ แจ้ง ให้ทาง เอฟ ซี ของทุกช่องทราบตรงนี้ครับคือ มีอยู่สองเรื่องเรื่องแรกก็คือ อยากจะสร้างห้องน้ำที่นี่ถ้าเกิดว่าเลขเข้าครับก็คือห้องน้ำห้องท่าเวลา มาไหว้หลวงปู่สวงครับห้องน้ำมันก็ไม่เพียงพอเนาะ สำหรับ การมาไหว้ในครั้งนี้ถ้ามาหลายๆคนห้องน้ำก็อยู่ด้านโน้นมันก็ไม่พอ และลุงสุทนแกก็บอกว่าถ้ามี เอฟ ซี คนไหนที่ มีโชคมีลาภตรงนี้ไปก็ขออยากให้ร่วมด้วยช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อยก็ยังดี สำหรับในเรื่องห้องน้ำนะที่ลุงสุทนแกบอกฝากมาก็เรื่องที่สองก็คือ จานนี้จะให้สติปัญญาแก่เด็กคือว่า อยากจะสอนภาษาเกาหลีที่ตัวเอง ได้ไปทำงานมาก็ นิดๆหน่อยๆพอเป็นขั้นพื้นฐาน ทีนี้ก็อยากจะ ขอความอนุเคราะห์จาก เอฟ ซี ที่แบบว่าที่ต้องการแบบว่าจะทำบุญร่วมกับจานก็คือที่ต้องการก็คือมันจะมีปากกา สมุดแล้วก็ ปากกาเมจิก พวก เป็นเสื้อเป็นอะไรก็ก็ได้ครับคือแบบว่าถ้า เอฟ ซี คนไหนที่แบบว่าต้องการแบบว่าจะให้เราพิมพ์เสื้อ คือให้แจกเป็นทานแก่กับเด็กคือตรงนี้ก็ เอ่อ จะให้ มีการแบบว่าจะให้ทำบุญกับตนเองแล้วก็ทำบุญให้กับหลวงปู่สวงด้วยตรงนี้คือคำว่าออยเตียนสรูนี้เราก็น่าจะเข้าใจว่า ให้ทานแล้วมีความสุข ตรงนี้จารย์ก็อยากจะ ขอฝากสักนิดนึงสำหรับ เอฟ ซี นะครับ คนไหนที่มีโชคมีลาภก็มาร่วมร่วมกัน
อาจารย์ขออนุญาตว่าไอ้ส่วนที่จะทำบุญนี่ก็คือ ท่านใดที่พอมีอยู่มีกินไม่เดือดร้อนอ่าไม่จำเป็นต้องไปมีโชคมีลาภ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ
ถ้าคิดว่าอยากจะอ่าสนับสนุนนะครับให้เด็กได้เรียนรู้
ได้ครับ ครับผม ครับ ครับผม
อ่าในเรื่องของภาษาเกาหลี
ครับ
คืออาจารย์นี่สอนฟรี
อาจารย์สอนฟรีครับอาจารย์
เปิดเปิดสอนในช่วงปิดเทอม
ครับ ช่วงปิดเทอม
อ่าก็ติดต่อมาได้นะครับในในในแต่ละช่องที่เอ่อได้ได้ลงคลิปเนาะ
อืม ติดต่อมาได้ครับ ครับ ครับผม
ครับผม
ครับ ตรงนี้ก็สามารถติดต่อมาได้ครับ ก็คือแบบว่าถ้าเป็นไปได้ก็คือตรงนี้ก็ในอนาคตถ้าคิดได้ว่าเอออยากจะมาเรียนตรงนี้ก็ยึดตรงนี้เป็นหลักก็ได้ครับ คือจะสอนให้คือเข้ามาเลยครับ คือคืออาจารย์จะเสียสละให้เองครับ ตรงนี้
ครับ
อ่าเพราะว่ามันมีพื้นฐานมาแล้ว แล้วก็ได้พื้นฐานตรงนี้ก็ไปต่อยอดกันเอา อืมสำหรับท่านที่แบบว่าอยากจะไปทำงานที่ประเทศเกาหลีใต้อะไรเงี้ย
อ๋อไม่ไม่เกี่ยวกับเด็กเนาะอาจารย์
ครับ คือมันรวมหมดเลยครับ รวมหมดเลยคือตรงนี้ถ้าได้ภาษาตรงนี้
อืม
ก็มาหาอาจารย์อาจารย์เคยไปทำงานที่นั่นแล้วก็สอบผ่าน แล้วก็สามารถจะติวให้ได้ด้วย อืม
อืม
เกี่ยวกับตรงนี้ก็คือ
ครับ
คือสองอย่างเลยครับหนึ่งเราจะมาเรียนเพื่อไปต่อยอดเรียนเพื่อไปทำงานก็ก็ได้ครับตรงนี้เออ
ครับ ครับ เอาอันนี้ก็
ครับ
เป็น
ฝากเอฟซีเนาะ
อันนี้ก็ฝากเอฟ ซี ทุกท่านนะครับเอออยากจะช่วยอาจารย์ครับ
อ่าอยากจะช่วยอาจารย์นะครับ
ภาษาเกาหลีเนาะ
ก็ติดต่อมาได้
ครับผม
อืม
อ่า
อืม
ทีนี้มาคุยเรื่องตัวเลข
อ่า ครับ
ในงวดที่ผ่านมา
ครับ
อ่านะครับ ก็
ครับ
แอดไม่ได้มาผมบ่าวทีไม่ได้มาเนาะก็จะมีทางขุมทรัพย์
ครับผม ครับ ครับ
อ่าลุงไก่
ครับ
มณีแล้วก็ปาโย
ครับพโยครับ
ครับ
อ่าได้มาถ่ายทำ
อ่า ท่านได้มาถ่ายทำตรงนี้ครับ
อืม
ครับ
อาจารย์ให้ตัวไหนนะครับ
ครับผมให้หนึ่งสามสี่ครับแล้วก็หนึ่งสามสี่ชุดเดียว
หนึ่งสามสี่
แล้วก็ชุดสองตัวผมตัดให้สี่สามสามสี่สี่สองสองสี่วงไปที่
อาจารย์โชว์นิดนึง
หนึ่ง
วงไปที่นะครับ
ครับ
วงไปที่สามสี่กับสี่สามนะครับ
สี่สาม
ครับ
ค่ะ
อืม
สามสี่กับสี่สามก็เลขก็เข้าไปที่สี่สามตรงๆครับ
ค่ะ
ตรงนี้ครับ
ครับ
แล้วก็งวดนี้ก็จะให้เป็นแนวทางอีกนะครับอ่าเป็นแนวทางอีก
ครับ
อืมแล้วก็
ก็คืออาจารย์ครับเลขที่อาจารย์เอามาปล่อยนี่เป็นเลขสูตร
ครับ
หรือว่าเป็นเลขฝันครับ
ครับ ทั้งเลขฝันและบวกเลขสูตรคำนวณนะครับ เป็นเป็นฝันบวกบวกกับสูตรครับของผมตรงนี้อ่า
สูตรคำนวณด้วยแล้วก็ฝันด้วยนะครับเนาะ
สูตรคำนวณด้วยฝันด้วย
เอาเอามาประกอบกันเนาะ
ประกอบกัน
ครับ
เมื่องวดที่แล้วผมฝันเห็นหลวงปู่สวงนะผมไม่ได้มาที่นี่ประมาณอยู่สองสามงวด
ครับ ครับ
ผมฝันเห็นหลวงปู่สวงแต่ก็ในเรื่องของไหวพริบของผมเนี่ยผมก็ไม่รู้จะไปเอาเลขตรงไหนมาให้ผมก็เลยนึกถึงวันละสังขารของหลวงปู่สวงเอ๊ะท่านจะมาบอกเราหรือเปล่าว่าเลขสี่สามมันจะมา
อ๋อ
เออเลยเป็นที่มาของเลขสี่สามก็เลยบอกว่าเอ๊ะอายุท่านผมก็ไม่รู้จักอายุ ปีเกิดผมก็ไม่รู้จัก ก็เราวันละสังขารนะครับสองห้าสี่สามครับ
เต็มเต็มเลย
ตัดสี่สามให้เลยเต็มๆครับ
สอง
ครับ
นี่คือบารมีของหลวงปู่สวง
ห้าสี่
แล้ววันนี้ผมก็ได้ ขอบารมีของหลวงปู่แล้วให้ช่วยดลบันดาลให้ เอฟ ซี ทุกท่าน
เอาลงไหม
ที่ดูทุกๆช่องนะครับ มีโชคมีลาภวันนี้
อะไร
รีบส่งนานเกิน
ขอต่องวดเนาะ
ครับขอต่องวดเลย
ครับเดี๋ยว
จ้ะเอาตัวเลขออกเลยจ้ะ
ครับ ครับผม
ส่งนานเกิน
ครับ
เอาตัวไหนที่
เอาลงเลย
จะ
ครับ ก็วันนี้ก็มีแนวทางมาให้กับทาง เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะวันนี้เออก็มีแนวทางตัวเลขที่จะ
ครับผม
มาให้ทาง เอฟ ซี ทุกๆช่องเออฉะนั้นก็อาจารย์ก็ขออนุญาตโชว์ตัวเลขเลยเนาะครับผม
ครับ
ครับ
ตัวเลขวันนี้นะครับตรงนี้ครับ
โอ้เขียนไว้แล้วนะครับ
เขียนไว้แล้วเรียบร้อยเออ ก็น่าจะ เห็นแล้วเนาะครับ
แคปหน้าจอแคปเอฟซีแคป
ครับเก็บหน้าจอนะครับช่วยๆกันนะครับตัวเลข
หน้าจอไว้เด้ อ อาจารย์เน้นให้สามหางมาจากงวด
ครับ ครับ
สามหาง
นี้
งวดนี้เน้นให้สามหางนะครับ
ครับ
เด่น
มี
เออ
ศูนย์
มีชุดวัดดวงนะครับมีชุดวัดดวงครับ
ครับมีชุดวัดดวงชุดเดียวแล้วครับหกห้าศูนย์นะครับจานที่
ค่ะ
อาจารย์
จาน
มานี้
คิดคิดเอ่อที่คิดไว้นะครับ ชุดวัดดวงนะครับ
ก็ ก็คืองวดนี้วิ่งวิ่งศูนย์
ใช่ วิ่งศูนย์นะครับบนล่างเอ่อบนล่างเลยครับ
ศูนย์นี่บนล่างเลย อ่าก็จะ
ศูนย์บนล่าง
เออ
มีศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สี่ศูนย์เจ็ด
ใช่ ครับ ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดครับ
เน้นที่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์สี่
อ่าศูนย์ห้าศูนย์สี่ครับ
อ่าแล้วก็สามตัวชุดวัดดวง
ครับผม สามศูนย์วัดดวงครับ
หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์ครับ
ครับ
อ่า
แล้วไอ้เลขนี้มีที่มาแบบไหนครับอาจารย์
ครับอ่าเลขนี้ อ่าศูนย์นะมีที่มาจาก ปกสลากครับเพราะว่าปกสลากเอ่อ ทันตกรรมนะครับทางมอเชียงใหม่ ถ้ามีตัวนี้มาทีไรครับศูนย์ไม่เคยพลาดครับ
อ๋อ
อ่าพอเราดูมาจาก
อ๋อ อาอาจารย์ไปไปดูปก
เอาขอ
ไปดูข้อมูลมาแล้วครับดูข้อมูลมา
ฉลาก อ๋อ
อาจารย์ขอมาทางนี้ครับอ่า
นี่คือการคำนวณครับ ครับผม
อืม
ไม่มันได้เห็นเอียงๆนะ
อืม ครับผมก็คือเลขตัวนี้
อืมอ่าชัดชัด
อ่ะแคปแล้วครับเด้อแคป
ที่มั่นใจเพราะอะไรเพราะว่า
แคปเอฟ
เอาเด้อครับแค
ซี
อ่า
ปไว้ครับ
อาจารย์ลงก่อนก็ได้โอเคครับเดี๋ยวนาน
ครับผม ครับผม
อันเล่าอาจารย์
ครับเอ่อส่วนสำหรับตัวเลขที่ได้มานี้ก็คือ เอ่อมีการคำนวณกับเอ่อเลขฝันนะครับ ฝันผมฝันว่า เอ่อมีปลาอยู่ห้าตัวแล้วก็ ตายหมดทั้งห้าตัวเลยครับ ผมก็เลยมาจับที่ศูนย์ห้านะครับศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ให้เน้นพิเศษนะครับ ศูนย์ห้ากับห้าศูนย์นี่เน้นพิเศษนะครับอย่าลืมนะครับ
อ่ะปลาไม่ใช่แปดอะครับ
ปลาก็แปด ปลาก็แปดแต่ว่ามันก็มีห้าตัวครับสามารถที่จะแพลงเป็น
ตาย
อาอาจจะเป็นแปดห้าศูนย์ก็ได้เ
อ๋อ
อือฮึ
ออแต่แต่อาจารย์เคยฟันแบบนี้
สามตัวอ๋อ
ส่วนมากมันจะออกห้าศูนย์หรือศูนย์ห้าครับ
อืม
เลขแปดจะไม่มา
เห็นปลาปลาโทษครับปลาอะไรครับ
อ๋อปลาช่อนครับ
ปลาช่อนห้าตัว
ครับครับผม
ตายทั้งห้าเลย
ครับ
ก็เลยเป็นที่มาของศูนย์ห้า
ของที่มาก็ศูนย์ห้าครับ
แล้วก็วิ่งศูนย์
ครับผม
อื
ครับ
ม สามตัวของอาจารย์เนี่ยหกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์ครับ
แต่ถ้าในความฝันนั่นปลามันอาจจะเป็นแปดก็ได้
ครับ ครับผมอ่าแปดห้าศูนย์
แปดห้าศูนย์เนาะปลา
อืมหก
ก็ได้
หกห้าศูนย์แปดห้าศูนย์
อ่าหกห้าศูนย์นี้ ถามผมว่าเอามาจากไหนทำไมถึงเป็นเลขตัวนี้ได้ เอ่อผมมาคำนวณดูเอ่อ จากไอ้ เลขมันสัญจรที่สงขลานะครับ ผู้ว่าราชการนี่อายุหกสิบปีครับ
อืม
อ่าจำได้ไหมทีนี้ไอ้ไอ้ห้าศูนย์นี่เอามาจากไหนเอามาจากของท่านนายกนะครับลงท้ายด้วยพศห้าศูนย์ห้า
อืม
เลยเป็นที่มาของหกห้าศูนย์ มารวมกันครับ
โอ้แสดงว่าไม่เกี่ยวกับเลขฝันหรือเลขคำนวณเลย
ครับอันนี้ไม่ไม่เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวกับเลขเลขที่อันนี้เลยที่ที่ฝันจริงๆคือศูนย์ห้าห้าศูนย์เนี่ยครับ
อื
อืม
ศูนย์ห้าศูนย์เลย
ม
เออเป็นไงนี้เพียงเอาตัวเลขไปรวมครับ
ที่ฝัน
อืม
อ่าที่แบบว่าที่มาที่ไปเอามารวมคือฝัน
อืม
ฝันจะให้เน้นในเรื่องของศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับ
ครับ
ครับผม
ครับ ครับ
อ่าครับทางโน้นครับ
ครับ ประมาณนี้
ครับได้แล้ว
ครับผม
โอเคชัดนะครับอาจารย์ก็ได้มาที่กระท่อมสูงวันนี้เนาะ
ครับ อ่าได้ที่มาที่กระท่อมสูงเมื่อกี้ก็ได้นั่งสมาธิขอหลวงปู่แล้วอ่าแต่สำหรับเล็กวิ่งนี่ครับผมมั่นใจเหลือเกินครับ ไม่น่าจะหลุดหรอกครับ
ไม่น่าจะหลุด
เออไม่น่าจะหลุดเพราะว่าทั้งบนทั้งล่างครับจะต้องศูนย์จะต้องติดแน่นอนครับงวดนี้
ครับ
ครับ
ก็วิ่งศูนย์อาจจะไม่ชอบตามที่อาจารย์จับคู่ให้
ครับวิ่งศูนย์ อ่า ใช่
ไปจับเอาเองก็ได้เนาะอ่า
ไปจับเอาเองก็ได้ครับเออ
มันมีศูนย์สอง
ถ้าไม่ชอบว่าศูนย์สองศูนย์ห้าศูนย์หกแล้วก็ศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดอาจจะไปจับศูนย์หนึ่งอย่างเงี้ยศูนย์สาม
ศูนย์หนึ่งศูนย์สาม
อ่าศูนย์สามศูนย์แปดศูนย์เก้าอย่างนี้ก็ได้ครับอืมครับที่เหลือก็
อืม ครับ ครับที่ที่เหลือเนาะไม่กี่ตัว อ่า
ก็ไปจับเอาเองได้ครับตรงนี้
ครับก็ไอ้นี้ก็ไม่ว่ากันเนาะนะครับ
ครับ
เป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
เออเป็นแนวทางให้ครับผม
ครับ มันไม่มีใครรู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหน
ไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกตัวไหนหรอกครับ
ครับอืมก็
เป็นการเอ่อวิเคราะห์เอ่อในเชิงวิเคราะห์คาดเดา อ่า เอามารวมกันนะครับ
อืม
จากสถิติเก่าๆอะไรประมาณนี้และเลขความฝันอย่างเงี้ย
อืมครับผมก็มีมีอะไรฝาก
ครับผม
เอฟ ซี ไหมครับ
ครับก็ ยังไงยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะ มีโชคนะมีโชคงวดนี้จะได้มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกัน
ครับ
เอ่อที่กระท่อมบ้านจบก
ครับผม
แห่งนี้นะครับเอ่อก็ฝาก
กระท่อมสูง
กระท่อมสูงครับ
เอ่อครับ
กระท่อมสูง
เอ่อกระท่อมสูงนะครับกระท่อมสูงบ้านจบกครับ
มันจะ
อืมครับผม
ครับผม
วันนี้ได้เห็นหน้าเห็นตาอาจารย์ปกติเราไม่ค่อยได้เห็นนะครับได้เห็นแต่ป้ายไว้
ครับ ครับ ครับผม
ครับอ่า
ก็ส่วนมากก็ ไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่หรอกครับ
ครับ
เออเป็น การออกแบบว่าหลาย ๆ ช่องนะครับ ผมวันนี้
จำจำได้ว่าออกผมครั้งเดียวตั้งแต่ปีที่แล้ว
ออกครั้งเดียวครับ ครับ ออกปีที่แล้วก็เคยออกกับเบาเบาที่อยู่ครั้งหนึ่งครับ
ครับอืม ครับ
ก็เคยเคยออกอยู่ทางนี้ครั้งหนึ่งตอนนั้น
อ่า ครับผมออก
อืม
จำได้อยู่
อยู่กับคุมทรัพย์พญานาคของมณีชาแนลอยู่ครั้งหนึ่งครับ
ครับผมครับ ก็คง
อ่าแต่ว่าไม่ได้ถ่ายหน้านะครับ
ครับ
ถ่ายแค่ครึ่งตัว
วันนี้เอาหน้าออกเต็ม
ครับวันวันนี้เต็ม
เอา
ครับ
เต็มแล้วเนาะครับเนาะ
เต็มเต็มๆเลยครับเต็มเต็มๆเลย
ชุดขาวนะ
เอานะครับ
ครับ
ก็คง
ชุดขาว ครับ
เอ่อไม่มีอะไรเนาะก็ขอบคุณ
ไม่มีอะไรแล้วครับ
ขอบคุณอาจารย์อีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์
อ่าครับ
ครับ
นะครับที่ได้แบ่งปัน
ครับผม
ครับ
ครับผมครับ
ครับ
ครับ
นี่อะไรไหม
ขอบคุณ
อ้าว
ครับขอบคุณ
ครับผมขอบคุณ
ขอบคุณมาก
อาจารย์
ครับอาจารย์
ครับ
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 อาจารย์
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ครับผม
ขอบคุณครับคุณ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
นะทุกช่องนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับทุกช่องครับ ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ